สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ รองผู้ราชการจังหวัดสกลนคร เชิญพวงดอกไม้พระราชทานถวายเป็นพุทธบูชาเทศกะเจดีย์ที่วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนคร วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิทูลนวลนุกูลรองผู้ราชการจังหวัดสกลนครเชิญพวงดอกไม้พระราชทานไปถวายเป็นพุทธบูชาที่เทศกะเจดีย์อนุสรณ์สถานของพระราชนิโรธรังสีคัมภีระปัญญาวิสิทธิ์หรือหลวงปู่เทศเทศรังสีณวัดถ้ำขามอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งเมื่อครั้งที่หลวงปู่เทศยังมีชีวิตอยู่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสนทนาธรรมด้วยเป็นประจำเมื่อหลวงปู่เทศมรณภาพไปแล้วจึงพระราชทานพวงดอกไม้สดไปถวายสักการะเทศกะเจดีย์เป็นประจำทุกเดือนด้วยทรงศรัทธาในวัดปฏิบัติที่งดงามของหลวงปู่เทศ สำหรับเทศกะเจดีย์แห่งนี้ก่อสร้างที่บริเวณลานหินเขาภูพานวัดถ้ำขามซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2537 ก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบเจดีย์จตุรมุขตามแนวศิลปกรรมอีสานผสมกับอยุธยาภายในประดิษฐานรูปหล่อสำริดและเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่เทศเทศรังสีเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าหลวงปู่เทศเทศรังสีได้เคยมาจำพรรษาอยู่ณที่แห่งนี้ คณะบุคคลหน่วยงานตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคล หน่วยงาน ตลอดจนประชาชน นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอาทิ ผู้อำนวยการส่วนบริการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก สมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด สมาคมนิสิตเก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ศิริราชมูลนิธิ ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ จังหวัดอ่างทอง โรงเรียนวัดสารวัน จังหวัดนครปฐมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี บริษัทขนส่งจำกัด มูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์ ราชสกุลกิติยากร กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กรมการปกครอง หม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์และคณะ บริษัทซิงเน็กประเทศไทยจำกัด บริษัทรถไฟฟ้าประเทศไทยจำกัดสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินนทบุรี โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา มูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภา หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ชมรมนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เทศบาลตำบลสัพยา กรมสรรพาวุธทหารบก สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร และสถานศึกษาตามแผนกพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่น 2513 สำนักสงฆ์พระพุทธบาทคีรีศรีสุโธ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลวิภาวดี เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ สำนักงานกพ.สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้ด้วยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อให้ประชาชนทั่วทั้งประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งในเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสร อมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ